สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์เน้นย้ำอีกรอบหนึ่งการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ช่วงนี้ลงทะเบียนไปแล้ว ลงทะเบียนไปแล้วเริ่มวันแรกก็คือ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันสุดท้ายก็คือ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูช่วงที่เปิดรับลงทะเบียน ช่วงที่เปิดรับลงทะเบียนไปแล้วมาดูในช่วงไทม์ไลน์ เดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงทะเบียนไปแล้วจะประกาศผลในช่วงไหน จะประกาศผลในช่วงไหนการประกาศผลการลงทะเบียนและผลการตรวจสอบความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนจะผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะประกาศทุกวันศุกร์ ประกาศทุกวันศุกร์โดยจะเริ่มประกาศผลภายในเดือนกันยายนจนถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูรอบที่หนึ่งการประกาศผล ค่ะช่วงที่เวลาในการลงทะเบียนการคีย์ข้อมูลเข้าและการแก้ไขข้อมูลนะคะ ค่ะท่านที่ลงทะเบียนในการท่านที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ห้ากันยายน จนถึงวันที่แปดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศผลในวันศุกร์ที่สิบหกกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบที่สองสำหรับท่านที่ลงทะเบียนในวันที่เก้ากันยายนจนถึงวันที่สิบห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะประกาศผล ในวันศุกร์ที่ยี่สิบสามกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำหรับท่านที่ลงทะเบียนในรอบที่สามก็คือลงตั้งแต่สิบหกกันยายนจนถึงยี่สิบสองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะก็จะประกาศผลในวันที่สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบที่สี่ สำหรับท่านที่ลงทะเบียนในวันที่ยี่สิบสามกันยายนถึงวันที่ยี่สิบเก้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะประกาศผลในวันศุกร์ที่เจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบที่ห้า ค่ะสำหรับท่านที่ลงทะเบียนในวันที่สามสิบกันยายนถึงหกตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะก็จะประกาศผลในวันที่สิบสี่ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า รอบที่หกสำหรับท่านที่ลงทะเบียนในวันที่เจ็ดตุลาคมจนถึงวันที่สิบสามตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จะประกาศผลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ รอบที่เจ็ด ท่านที่ลงทะเบียนในวันที่ สิบสี่ รอบที่เจ็ด ท่านที่ลงทะเบียนในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม จนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับลงทะเบียนวันสุดท้าย ค่ะ โดยจะไม่รับแบบฟอร์มจากผู้ลงทะเบียนหลังจากวันที่รับลงทะเบียนวันสุดท้าย ก็คือ สิบเก้า สิบเก้า ก็คือสุดท้ายนะคะ ค่ะ ก็จะประกาศผลการลงทะเบียนในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ค่ะ สำหรับในช่วงค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง ยี่สิบ หลังจากลงทะเบียนแล้ว ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็จะมีการคีย์ข้อมูลเข้าระบบนะคะ ซึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง นี่เป็นวันสุดท้ายในการคีย์ข้อมูลเข้าระบบค่ะ หน่วยงานรับลงทะเบียนค่ะ ก็จะกรอกข้อมูลของผู้ลงทะเบียนที่ตกค้างค่ะ ภายใน ยี่สิบสาม นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะค่ะ การประกาศผลก็จะ อยู่ที่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ รอบที่แปด รอบที่แปดนะคะ รอบที่แปด ช่วงเวลาการแก้ไขคีย์ข้อมูลเข้าระบบแก้ไขข้อมูลต่างๆค่ะ สำหรับกรณี อันนี้สำหรับกรณี แก้ไขข้อมูลเท่านั้นนะคะ จะอยู่ที่ช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะค่ะ สุดท้ายการแก้ไขข้อมูลก็จะไม่เกินวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การประกาศผลแก้ไขข้อมูลต่างๆ ประกาศวันที่เท่าไหร่ ประกาศผลในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ทั้งนี้ ทั้งนี้กรณีที่ข้อมูลของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนไม่ตรงกับข้อมูลของกรมการปกครอง หลังวันที่ประกาศผล ผู้ลงทะเบียนจะต้องแก้ไขข้อมูลของตนเองให้ถูก ให้ถูกต้องตรงกับข้อมูลของกรมการปกครอง ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนที่ตนได้ลงทะเบียน หรือได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้เท่านั้น และสำหรับผู้ลงทะเบียนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ สามารถแจ้งข้อมูล สามารถแจ้งแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับรับลงทะเบียนใดก็ได้ โดยการแก้ไขข้อมูลจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จที่หน่วยงาน รับลงทะเบียนที่ตนได้ยื่นลงทะเบียนไว้ ภายในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะค่ะก็คงจะชัดเจนกันแล้วค่ะสำหรับการเอ่อเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะไทม์ไลน์ลงทะเบียนไปแล้วจะประกาศผลในช่วงไหนต้องเข้าไปดูและต้องแก้ไขข้อมูลถ้ากรณีมีการแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมต้องแก้ไขภายในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะก็เป็นไทม์ไลน์ในช่วงของเดือนกันยาถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าแต่ละช่วงจะมีการประกาศผลในช่วงไหนผู้ลงทะเบียนเอ่อลงรอบที่เท่าไหร่นะคะค่ะก็จะผัดเป็นรอบเป็นรอบรอบที่หนึ่งถึงรอบที่เจ็ดรอบที่แปดก็จะมีในช่วงของทุกวันศุกร์ก็จะประกาศผลและถ้ามีการแก้ไขต้องแก้ไขภายในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะก็คงจะชัดเจนหรือท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมค่ะก็ส่งคำถามฝากคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยค่ะผอ.น้อยตอบทุกคำถามถ้ามีคำถามไหนที่ยังคลางแคลงใจหรือยังสงสัยก็จะขอประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการลงทะเบียนแล้วนำมาตอบให้กับผู้เข้ามารับชมรับฟังกันทุกๆท่านกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆของทางราชการค่ะสำหรับในวันนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ